ก่อนรับชมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สวัสดีเราแฮมมี่นี่เพื่อนพึ่ง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปให้อาหารนก และเรียนรู้การเปรียบเทียบ เพื่อนๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลย ถึงแล้วเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามารู้จักกับเพื่อนนก เพื่อนนกของเรามีอยู่ 3 ตัวนะ ตัวแรกมีชื่อว่ามากกว่า more than ตัวที่ 2 มีชื่อว่าน้อยกว่า less than ตัวสุดท้ายมีชื่อว่าเท่ากับ equal to เรามีโถใส่ปลาอยู่ 2 ใบ โถใบที่ 1 และโถใบที่ 2 เพื่อนนกมากกว่าตัวนี้จะชอบกินปลาในโถใบที่ 1 ที่มีปลามากกว่า เพื่อนๆช่วยกันนับจำนวนปลาแต่ละโถกันนะ 1 2 3 4 5 โถใบนี้มีปลาอยู่ 5 ตัว แล้วโถใบที่ 2 ล่ะ มีปลาอยู่กี่ตัวเอ่ย ถูกต้อง มีปลาอยู่ 3 ตัวนั่นเอง โถใบที่ 1 มีปลาอยู่ 5 ตัว โถใบที่ 2 มีปลาอยู่ 3 ตัว เพื่อนนกที่หิวมากๆ จะเลือกกินโถใบไหนดีนะ ถูกต้อง กินโถใบที่ 1 มีมากกว่า 5 มากกว่า 3 นั่นเอง เพื่อนๆช่วยกันนับจำนวนปลาแต่ละโถนะ 1 2 3 4 5 6 โถใบที่ 1 มีปลาอยู่ 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 โถใบที่ 2 มีปลาอยู่ 8 ตัว เพื่อนนกที่หิวมาก จะเลือกกินโถใบไหนดีนะ ถูกต้อง กินโถใบที่ 2 6 น้อยกว่า 8 เพื่อนๆช่วยกันนับจำนวนปลาในแต่ละโถนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โถใบที่ 1 มีปลาอยู่ 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 โถใบที่ 2 ก็มีปลาอยู่ 8 ตัว เพื่อนนกที่หิวมากๆ จะเลือกกินโถใบไหนดีนะ ถูกต้อง กินทั้งสองใบเท่าๆกันเลย 8 เท่ากับ 8 เพื่อนๆช่วยกันเติมสัญลักษณ์ มากกว่า น้อยกว่า เท่ากับ เพื่อเปรียบเทียบจำนวนของในแต่ละโถ เพื่อนๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลย 8 น้อยกว่า 13 11 น้อยกว่า 15 19 มากกว่า 12 22 เท่ากับ 22 35 น้อยกว่า 47 41 มากกว่า 31 เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ วันนี้สนุกไหมเอ่ย วันนี้แฮมมี่กับเพื่อนพึ่งไปก่อน บ๊ายบาย กด Like กด Share เป็นกำลังใจให้แฮมมี่และเพื่อนพึ่งด้วยนะครับ